สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเจ้า วันนี้น้องแอมก็ปามาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋นเจ้า มาพอเลยเจ้าส่วนผสมของเฮาก็มีอย่างปลาล่ำนะเจ้า น้ำมันเจ้า เม็ดผักชี พริกไทยเจ้า กระเทียม ผงตุ๋นเจ้า อันนี้นะเจ้า แล้วก็ ซอยะ นี่ซีอิ๊วขาวเจ้า น้ำมันหอย หัวไชเท้าเจ้า แครอท แล้วก็น่องไก่งามๆของเฮานี่เจ้า เอาละเจ้า หนาวๆจี้เฮาต้องมาซดน้ำร้อนๆด้วยกันเจ้า มาพอวิพีพอด้วยกันเลยเจ้า ถ้าพอหน้าตาของเฮามันจะเป็นจะใดเจ้า สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเจ้า
สวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วเจ้า ไก่ตุ๋นนี่เจ้า น่องไก่ตุ๋น จิ้นใหญ่ๆน่องใหญ่ๆก็เส้นหมี่เจ้าเดี๋ยวเฮามาใส่เจ้าถ้วยไผ่ถ้วยมันมากินด้วยกันเจ้า อือโอเค มาวีตูเมตอืม
Ladies first.
Lady first เปิดมา Nudeln kannst du machen. Ich keine Nudeln. วันนี้น้องจะกินแบบโต๊ะเหลานะเจ้า อือหือ มือเลยเนาะสัมผัสของไผ่ของมันถ้วยไผ่ถ้วยมันง่ายๆตุ๋นเมินมาเมินขนาดเจ้า
Mm.
เดี๋ยวน้องเอาเนี่ยจี้ก่อนเนาะ โอ้ตะเกียบแกว่งแว่นแว่นอือหือ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เอาง่างเอานี่ออก มาเลยนิกกี้ใส่ผักเลย ผักไผ่ผักมัน กินไผ่กินมัน อืม นี่ของเขาเป็นจีอีเหรอ เกาเหลาเจ้าเกาเหลา พอดีพอดีไปใจตะเกียบ ของเขาใจมือโซ่อย่างเดียว โอเค โอ้ น้ำซุปน้องเน้นๆ หวานกลมกล่อมขนาดเจ้า โอเคสวิสอ่ะ ของนิกกี้เดี๋ยวถ้วยผักออกมาขยับละโอ้สุมาเตอะ
Mm, ich liebe Horapa.
นิกกี้บอก มักขนาดโหระพาว่ะชอบ โหระพา โอ้ เมื่อกี้ต้นหอมแล้วไม่ใช่โอ้นี่เขียวหน่องกี้หน่องจ้ะอืม อืม คารอทแล้ว ตักเอาตักเอา นี่จะสองถ้วย มาเจ้า เรียบร้อยละถ้วยไผ่ถ้วยมันเรียบร้อยละมะนาว
เรียบร้อยมะนาว
มะนาว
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 แม่มะนาว จากคลิปที่แล้วนะเจ้าข้าวนึ่งลวกมือ <laughs> รอบนี้เปลี่ยนเป็นกินตะเกียบ <laughs> เจ้าขอบคุณค่ะ จากข้าวนึ่งลวกมือแล้วก็เปลี่ยนเป็นตะเกียบละ เกาเหลาของน้อง กินเนาะ ประเดิมแล้วนะคะ
Mhm.
อืม
Mhm. Gut.
อืม น้ำ อืม นัวเลยเจ้า กูดกูดเขาอืม
Mhm. Das ist super Suppe.
อืม หน้าหนาวเพื่อเจ้าต้องกินจะอีกอืม อืม น่องไก่เปื่อยขนาดเจ้า อืมดีดีพอ อืม อืม อืมลำอ่ะ เขา so good อืมถือว่าความต้องปรุงเพิ่มไหมเจ้า
Mhm.
คนมักเผ็ดนี่กินได้อ่ะ คนมักเผ็ดใส่พูดพริกไปเห็นนะแซ่บอืม อืม <laughs> ฟูดฟาดไปก่อนอืม เนี่ยกินกันเลยนะเจ้าก๋วยเตี๋ยวน่องไก่อืม อืม อืม ความแม่ตอนต้องกินตำส้มไปใส่พริกไปเสี้ยวเม็ดเนี่ย กัดกัดเสียบเสียบต่องมันนะอืม อืมนั่นน่ะ เพ่กับบ่ฮู้ว่าจะจะได้นะเจ้าณสถานการณ์ เจื้อ โควิดน่ะมันหลายอย่างเลยเจ้าอือฮึ คริสต์มาสเพ่ก็ตามกฎหมายเจ้าเปิ้นแจ้งมาจะได้ก็เนี่ยตัวตามจะอัน อือฮึ แต่สรุปแล้วเจ้า วันที่ยี่สิบสี่ ปากันทางครอบเอ่อครอบครัวนิกกี้มากินข้าวบ้านเพ่เนาะ vierundzwanzig เกา Essen hier
Mhm.
แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าไปกินบ้านคุณปู่คุณย่านิกกี้อือฮึ สรุปแล้ว แต่น้องกินเนี่ยอาหารไทยไหนเจ้าอือฮึ ไทย แต่ว่าไปกินอาหารสเปนบ้านแม่นี่กี่คนเนี้ย ล้ำล้ำไปเดี๋ยว <laughs> ล้ำสุดยอด ล้ำได้แต่น่ะ อืม ถูกใจมาก อืม ถามมาแล้วว่าน่าจะแยกคลิปนะว่าอืม ได้กะแบบ <laughs> แต่คริสต์มาสน้ำบ่ได้แยกคลิปบ้านปุ่นนะเจ้า เพราะว่าต้องเปิ่นคนต้องเพมัน ครอบครัวเปิ่นต้องการเน้นส่วนตัวเจ้า น้องก็เลยบ่อยากเนี่ย อือหือ มันคนหนักเลยเกรงใจเปิ่น อือหือ สิบคนพอดีอ่ะ ความจริงถ้าจะให้หนักหรือนี่ก็ได้นะอืม หนาวก็หนาวหิมะก็ตก อิ่มเรียบร้อยแล้วเจ้า ลำลำกับก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋นเจ้า จื่อยังหัวสปะสเปด เต่าอันเต่าอี้ก่อนนะเจ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะเจ้า แล้วก็กินข้าวบะลำก็จะไปลืมพอกันนะเจ้า หน้าหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพด้วยกันนะเจ้า ปะกันคลิปหน้าเจ้า บ๊ายบายเจ้า
Bye bye.
บ๊ายบายเจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ